แต่ตามภาษาวัยรุ่นอ่ะไปเจอกับแม่เขา <laughs> แล้วก็ มันก็เลยไปมีมีน้องคนนี้ขึ้นมาน่ะ ช่วงที่เขา ท้องหรืออะไรเนี่ยก็ยังติดต่อกันตลอดตอนนั้นนะนะไปมาหาสู่
ครับ
แต่หลังจากคลอดแล้วน่าจะประมาณ คลอดปีหรือสองปีแล้วนะคราวนี้ก็ไม่ได้ไปติดต่อ น่าจะย้ายที่ทำงาน ย้ายที่ทำงานเมื่อก่อนทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะมัน
ครับ
เออ คราวนี้ย้ายที่ทำงานก็ไม่ได้ติดต่อ ก็ได้ไปหาเหมือนกันนะไปไปหา ครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณเขาน่าจะประมาณสามขวบได้พูดถึงนะ ลูกสาวคนเนี้ย
ครับ
แล้วตั้งแต่นั้นไปก็ไม่ได้ไปเลย พอดีย้ายที่ทำงานด้วย
ไปหาลูกสาวตอนนั้นสามขวบ
น่าจะลูกสาวประมาณสามขวบอ่ะ
ตอนนั้นลูกสาวเป็นไงบ้าง
ก็เด็กเด็กกำลังเล่นกำลังซนน่ะเนาะมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะพูดถึงอ่ะก็
เรียกพ่อแล้ว
อ่าเรียกพ่อเรียกได้แล้วสามขวบมันเรียกได้หมดแล้วนะ คือเราต้องย้ายไปที่อื่นหรือ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะนะไม่ได้ติดต่อไม่อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เจตนาที่จะทิ้งอะไรเงี้ยนะไม่ใช่ว่าเออ ก็ติดต่อตลอดพยายามตามหาแต่ไม่รู้เบาะแสมัน คือช่วงวัยรุ่นเราไม่ได้ไปไปถามจนเขาว่าเอ๊ะ พ่อแม่เขาชื่ออะไรอะไรไม่ไม่ได้คือมันพลาดตรงนั้นไง ไอ้ตัวพ่อพ่อของผู้หญิงพ่อแม่เขาน่ะชื่ออะไรไม่รู้ เราก็ มันก็แต่ไปมาที่บ้านเขานะพูดถึงอ่ะ
อืม
เออไปมาที่บ้านไปถึงว่าตอนช่วงที่มีอะไรกันแล้วเนี่ยก็ยัง เอารถที่ทำงานของการไฟฟ้าเนี่ยไปไปเยอะเลยคือไปเหมือนไปขอเข้ามาเขาไปไปขอขอลูกสาวเขาน่ะไปทำพิธีเลย
อืม
ที่บ้านน่ะ
อ๋อ
ก็เส้นเขาเรียกอะไรเส้นผี
ครับ
เออไปคือไปใช่คือไปเขาก็มีญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะเราก็ไปเราเราเอาญาติเหมือนเจ้านายทางการไฟฟ้าเนี่ยไป เอารถตู้รถอะไรไปหลายคันเลยไปกันเยอะแยะนะไปเขาก็ มีคือเหมือนจัดงานน่ะ
ก็คือผู้ใหญ่รับรู้
รับรู้รับรู้
ครับ แล้วก่อนที่จะไปครั้งสุดท้ายเราบอกกับแฟนว่ายังไง
ไม่ได้บอกคือเขาเองเขาก็รู้ว่าอยู่การไฟฟ้า คือเขาน่ะรู้ว่าทำงานอะไรยังไงใช่ไหม
ก็ห่างห่างห่างกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็คือไปไปถึงว่าจากนั่นเสร็จพอไปย้ายไปที่อื่นปั๊บก็ คือไปก็ไม่ได้ติดต่อ ใช่ไหมก็ไม่ได้ติดต่อ เออแล้วก็ไม่ได้อยู่ส่วนกลางคือเมื่อก่อนจริงๆครั้งแรกอยู่ที่พระประแดงลงจากพระนครใต้เคยได้ยินไหมที่ว่าอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาวัดสวนส้มอะไรแถวนั้นน่ะ นั่นสร้างอยู่นั่นนั่นแหละช่วงที่ ไปได้กับผู้หญิงคนนี้คือ ตอนนั้นทำงานอยู่ที่นั่นใช่ไหม พอหลังจากคลอดลูกมีลูกแล้วก็เมื่อก่อนยังไปมาหาสู่ตลอดที่ช่วงกำลังท้องอะไรนะก็นั่งเรือจากพระประแดง นั่งเรือไปแล้วก็มาข้ามที่สาธุ บ้านเขาจะอยู่ตรงเส้นสายสาธุประดิษฐ์น่ะนะ
สาธุประดิษฐ์
เออเขาเรียกตรงนั้นเรียกน่าจะเป็นสะพานสองสะพานสามเลย
อ่าฮะ
ก็มาเยี่ยมตลอดมาหาเขานะ ก็ไปอีกครั้งก็ถือว่าบ้านในหมู่บ้านนั้นไฟไหม้อะนะ มันไฟไหม้หมดทั้งหมู่บ้านนะมันถึงทั้งแถบนั่นเลย แล้วคนนี้ก็เลยไม่รู้เอ๊ะจะไปติดต่อที่ไหนเพราะเราก็ไม่คือไม่เคยไปถามเขาว่าเขามีญาติตรงไหนอะไรยังไงนะ ตอนนั้นอยู่น่าจะอยู่ที่ส่วนกลางที่ที่บางกรวยนะ
ส่วนกลางศูนย์ไฟฟ้า
อ่าของไฟฟ้าเนี่ยเออก็ได้ย้ายไปไปที่นี่
ครับ
แล้วก็คราวนี้จะไปหาลูกสาว น่าจะเป็นช่วงกลางวันนะเนาะคือว่า ก็คิดว่าเออจะไปไปเยี่ยมลูกจะไปหาลูก
ตอนนั้นห่างกันกี่ปีแล้วครับ ถึงปียัง
มันน่าจะ ช่วงนั้นจะ ปีเกือบสองปีแล้วมั้ง
ปีกับสองปี
เออเพราะว่าช่วงช่วงนั้นก็ไป มันได้ไปแม่เมาะด้วยเนาะไปคือไป ก็กลับมาก็มาอยู่ส่วนกลางส่วนกลางก็พอมีเวลาก็คิดถึงว่าเอ๊ะไปไปหาลูกหน่อยจะไป จะไปอยากไปเจอลูกก่อนนะไปพอไปถึงก็โอ้โหแถวนั้นมันเป็น
อ่า
มันไฟไหม้หมดแล้วก็ไปถามแถวนั้นเขาบอกก็ไม่รู้หรอกว่าใครย้ายไปไหนอะไรไง เออเนี่ยแหละตั้งแต่นั้นมาก็เลย จะทำยังไง โอ้โหมันเหมือนว่าคือหมดเลยมืดเลยว่าว่าคงไม่เจอไม่มีโอกาสเจอแล้ว ก็แต่ก็พยายามดิ้นเหมือนกันนะดิ้นรู้ว่าเอ๊ะไปถามคืนละแวกนั้นว่า คนในหมู่บ้านพวกนี้เขาไปที่ไหนกัน แต่แถวนั้นเขาก็ไม่รู้ คือต่างคนต่างมันไม่ ไปถามมาหลายที่ที่ว่ามันใกล้ๆเคียงนะ เขาบอกไม่รู้หรอกว่าบ้านไหนไปไหนอะไรยังไง
ประมาณปีไหนครับตอนนั้นที่ที่ไปหาคุณพ่อจะจำได้ไหมคุณพ่อคร่าว
แปด สิบหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยมั้งน่าจะคิดว่านะน่าจะ
สองห้าหนึ่งแปด
ใช่ เออสองห้าหนึ่งแปด
ๆโดยประมาณ
เราคิดว่านะ
ไปถึงตรงนั้นตรงนั้นนะเขาเรียกที่ที่นั้นเขาเรียกว่าชื่ออะไร
เขาเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกสะพานสองหรือสะพานสามเนี่ยเส้นสาธุประดิษฐ์นะ ตอกจันสะพานสองหรือสะพานสามเป็นเส้นสาธุประดิษฐ์อ่า ตัวจากตอกจันถนนตกไม้ไหมเขาเรียกถนนจันทร์น่ะแล้วที่เลี้ยวไปแล้วก็มันจะไป อีกเส้นกับคือจะไปสาธุประดิษฐ์เส้นนั้นเลย เมื่อก่อนนะมันไปอย่างนั้นไปได้แต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่ใช่แล้วมันคงเปลี่ยนหมดละใช่ไหมถนนหนทางคงเปลี่ยนหมด วัดดอกไม้
มีวัดดอกไม้เหรอ
เออน่าจะเป็น เพราะยังมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเขาเรียนช่วงประถมอะไรเนี่ยน่าจะเรียนวัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะโรงเรียนวัดดอกไม้ แต่ถ้า
อ๋อมันอยู่ใกล้ตรงนั้นเหรอ
ถ้าอยู่ใกล้บริเวณน่าจะเป็นย่านนั้นแล้วก็ถ้า ถ้าอยู่ตรงนั้น ถ้าเรียนมัธยมก็น่าจะเป็น โรงเรียนยานเวศ เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนยานนาวาแต่เปลี่ยนเป็น ยานเวศวิทยาคม
หมายถึงใครที่เรียนลูกสาวหรือตัวคุณแม่เอาลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวเนี่ย ลูกสาว ก็จะเช็คตามโรงเรียนก็ เมื่อก่อนมีเพื่อนอยู่ที่กระทรวงศึกษาก็ให้เช็คชื่อนามสกุลนะ เขาว่าน่าจะเหมือนอยู่ยานเวศวิทยาคมเหมือนจะมีชื่อมีนามสกุลนี้นะแต่เช็คพอดีเพื่อนนั้นมันย้าย ไอ้คนในกระทรวงอ่ะมันก็เลยย้ายก็เลยไม่เลยขาดตอนเลยไม่ได้เช็คให้
แล้วแม่เขาชื่ออะไร
ชื่อยุพา
ยุพา
อ่ายุพา ชื่อเล่นชื่อหมู แต่นามสกุลก็ไม่ได้ถามอีก <laughs> เพราะว่ามันมันคือมันมันพลาดตรงนี้ว่า อย่างน้อยถ้ามีในนามสกุลเขาใช่ไหมเรายังพอจะ นั่นได้
ลูกสาวเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่นะวันนี้เนี่ย
ไอ้พศเกิดไม่ชัวร์ก็น่าจะเป็นหนึ่งสี่ไม่เกินหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนี่ยอยู่ในตรงนี้
ไม่เกินหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อ่า
พศเกิดใช่ไหม
อ่าเกิดน่าจะเกิดช่วงหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนี่ยแหละ เพราะหนึ่งสามตอนนั้นยังไม่เกิด
ไปคลอดนี่คลอดโรงพยาบาลบางคอแหลมเลยใช่ไหมพ่อเข้าโรงพยาบาลคลอดเลยใช่ไหมคลอดกับคุณหมอเลย
ใช่ใช่ว่า อ่าไป ไปคลอดที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งเกิดด้วยกันเลย
ไปแจ้งเกิดไม่แม่เขาอยู่ยังยังอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละแต่ไปคือไปแจ้งเกิด เป็นคนไปแจ้ง
พ่อเป็นคนไปแจ้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โรงพยาบาลเขาเขาก็ จะมีเจ้าหน้าที่มีอะไรเนาะ เขาจะถามว่าพ่อชื่ออะไรอะไรเขาจะลงในเหมือนในสูติบัตรอะไรนะในใบเกิดอะไรนะ พอตรงช่วงที่คลอดเนี่ยเป็นคนไปเดินเรื่องเองเรื่องเอง ยังคิดในทำใจอยู่ว่าถ้าเจอแล้วเขาจะรับเราไม่รับก็แล้วแต่ไงคือจะรู้ว่าให้ลูกเรายังอยู่ ให้รู้ว่าพ่อยัง ตามหา
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไปเจอลูกสาวอะพ่อ
กด
อยากจะพูดอะไรกับเขา
มันต้อง ยังไงอ่ะ ไอ้ความดีใจคงดีใจมากอะเนาะถ้าถ้าเจอเจอเนี่ย ก็อยู่ที่เขาเขาจะคิดยังไงจะถ้าเขาถามว่าพ่อทำไมถึงทิ้งอะไรเขาจะ ก็จะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไร ใช่ไหม ก็เราก็ไม่เคย แต่คิดถึงจริงๆมันจะคิดตลอดอะนะเพราะเห็นเด็กเด็กผู้หญิงอะนะ เราก็ไม่รู้เขาจะอยู่ในยังไง ไอ้ว่าไม่ตามหามันก็ไม่ใช่ก็ตามตลอดนะแต่มันก็มันจะไม่รู้ตามยังไง มันเหมือนอยู่ในกรุงเทพด้วยกันนะเนาะแต่มันก็ มันก็ไม่น่าจะยากกับเอ๊ะทำไมมันเหมือนอยู่คนละโลกเลย
สมมติว่าได้ไปตามหาเขาแล้ว เขาปฏิเสธล่ะครับพ่อ
ก็ก็ต้องทำใจ จ้ะยังคอยรู้ว่าเอออย่างน้อยเราก็ใช่ไหม เราไปเจอลูก เจอสายเลือดนะโอเคจะปฏิเสธหรือยังไงก็ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ไอ้ถึงแม่เขาจะจะจะบอกลูกยังไงอะไรเราไม่รู้ไงตรงนั้นนะใช่ไหมคือทำใจเหมือนกัน แต่ทางเราเนี่ยโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะว่า มันไม่ใช่เกิดโดยบังเอิญ ตั้งแต่ทำบอลลูนหัวใจมามันก็มันไม่ไม่ คือไม่ไม่ไม่ปกติเท่าไหร่พูดถึงนะ บางทีมันก็เหนื่อยง่ายบางทีก็ต้องมียาที่ว่าอมใต้ลิ้นเนี่ยต้องพกตลอดเวลา อ่า คือยังคิดว่าเอออย่างน้อยถ้าจะเป็นอะไรมาปุ๊บปั๊บก็ อย่างน้อยได้เจอลูกเนาะมันก็ยังก็ไม่เป็นห่วงอะไรแล้ว
มันถือว่าเป็นปมในใจไหมพ่อ
เป็นเป็นปมตลอด
นี่คือเรามาย้อนรอยห้าสิบปีนะ
มาถึงวัดดอกไม้เลยนะเนี่ย
เออเรามาย้อนรอยห้าสิบปีมาถามถึงชุมชนที่เคยไฟไหม้ เมื่อห้าสิบปีก่อนนะครับเนาะเราอาจจะถามถึงเขาย้ายไป
ครับ อาจจะต้องถามคนแก่ๆ อืม
อืมคนที่แบบเขาอพยพไปอยู่ที่ไหนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะมีจัดสรรพื้นที่ให้คนที่แบบชุมชนที่ไฟไหม้เนาะ
อ่าอ่าอ่า